ครับ
อย่างของแต่ละคนลงทุนไปคนละเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ก็บางคนก็ผมว่าน่าจะมีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านหลายล้านอ่ะ ครับ
ของผมสองล้านครับ
แล้วดูบัญชีที่เราโอนเข้าไปอะครับตรวจสอบเขามันเป็นชื่อชื่อเขาเลยไหม
ชื่อบริษัท Real ไนน์ Global ครับ ก็คือเป็นบริษัทที่เขาอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนประเทศไทย
อืม
แต่เว็บเอ่อแต่ว่าของต่างประเทศเนี่ยชื่อว่า ยู เอ จี trade dot com ครับ
เคยตามไปดูออฟฟิศเขาบ้างไหมว่าออฟฟิศเขาตั้งอะไรยังไงเคยไปดู
อยู่ตรง
เอ่อตรงอาร์ ซีเอ
ห้วยขวาง
นะครับ อาร์ซี
ห้วยขวาง อาร์ ซี เอ ครับ
ครับ
ล่าสุดไปดูที่ที่สำนักงานเขาเป็นยังไงบ้าง
ออฟฟิศยังเปิดอยู่ ยังเปิดอยู่ครับ ตัว ตัวออฟฟิศเปิดอยู่ปกติ
ได้เข้าไปทวงถามถึงในสำนักงาน
ก็มีมีตัวแทนส่งตัวแทนไปเจรจาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับ
วันนี้อยากให้กองปราบช่วยยังไงบ้างครับ
ก็ อยากให้ช่วยดำเนินการ เรื่องของการ ตามเงินของ ผู้เสียหายมา
ก็จริงมันเป็นเงินที่เยอะอยู่นะฮะก็
ครับ
เป็นเงินที่หลายๆคนบางคนอาจจะ คือเขาก็มั่นใจในความรู้อะเนาะมั่นใจในข้อมูลที่เขามีแล้วเขาก็ บางทีก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาอะไรเงี้ย ผมว่าก็ คือผมก็ไม่รู้ว่าตกลงเป็นตัวแทนต่างประเทศจริงไหม ก็ แล้วเขาก็ ทวงถามไปแล้วแปดเดือนบางคนก็เดือดร้อนกันเยอะเหมือนกันครับ ก็อยากให้แบบกองปราบช่วยช่วยดูให้หน่อยว่าแบบ เขาจะ ถ้ามันเป็นไปตามนี้จริงๆก็ก็ช่วยทวงถามแทนเราให้หน่อยแล้วก็ถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ย คือถ้าอะไรเนี่ยคือหาความจริงให้เราด้วยเพราะบางครั้งคือบางทีมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าตรงยังไงแต่เราสิ่งที่เราอยากได้คืออยากได้เงินที่เราลงทุนไปหรือเงินก้อนที่เราเคยลงทุนไปคืน
มีหลักฐาน ที่โชว์หลักฐานเลย โชว์หลักฐานหน่อยนะครับ